สวัสดีครับผมจาก ร้านวิทยาการจักรสาขา1เชียงใหม่นะครับผม ผมช่างเอสนะครับ วันนี้จะมาสอน แก้ไขเบื้องต้นนะครับ เกี่ยวกับด้าย ขาดบ่อยนะครับเนื่องจาก บางทีเข็มหักครั้งหนึ่งเนี่ย แล้วก็อยู่ดีๆด้ายก็เป็นขาดบ่อยนะครับ นะครับ ผมจะมา สอนวิธีแก้ไขเบื้องต้นก่อนนะครับ นะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ เอากระสวยออกก่อนนะครับนี่กระโหลกกระสวยออกก่อนนะครับผม นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะเห็นได้ว่า อันนี้เขาเรียกโรตารี่นะครับโรตารี่นะ rotary hook นะครับ ตรงนี้จะเป็นปลายนะครับ ปลายโรตารี่นะครับ ที่เอาไว้เกี่ยวด้ายนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ บางทีมันอาจจะโดนเข็มนะครับ โดนเข็มที่หักนะครับ ตรงนี้จะเป็นรอยนะครับ ลองเอามือลูบๆดูนะครับ ผม ถ้ามันเป็นรอยนะครับ มันจะ สักๆมือนะครับ ให้เราหากระดาษทรายเบอร์อ่อนๆนะครับ กระดาษทรายละเอียดยิบเลยนะครับ หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ ครับ ให้ขัดนะครับ ขัดด้านในนะครับ อย่าไปขัดด้านนอกตรงนี้นะครับ ขัดด้านในนะครับ วิธีขัดแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ถูไปถูมาแบบนี้นะครับ ถูไปถูมาแบบนี้นะครับ นะครับ ให้พอแบบมันลื่นๆมือนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ ทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับปีกโรตารี่นะครับเนี่ยครับ ด้ายจะผ่านตรงนี้นะครับ บางทีเข็มหักตรงนี้ก็จะเป็นรอยนะครับ สาเหตุหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ด้ายขาดบ่อยนะครับ เพราะว่าด้ายต้องผ่านตรงนี้นะครับ เวลาเราเย็บนะครับ นะครับ ให้ใช้กระดาษทรายเหมือนกันนะครับ เบอร์อ่อนๆเหมือนกันนะครับ ผม เบอร์ละเอียดสุดเลยนะครับนะครับ ขัดตรงนี้นะครับ ขัดตรงนี้นะครับ ขัดตรงปีกมันนะครับ นะครับ ขัดตรงปีกมันแบบนี้นะครับ ขัดขัดขัดให้มันลื่น พอเวลาเราลูบแล้วมันจะลื่นมือนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วเราลอง ใส่ด้าย แล้วลองเหยียบดูอีกทีนะครับผม โอเค